เพิ่งหายป่วย RSV นะครับผมทำประกันกับเราได้เลยนะวันนี้ก็เจอกับอาร์ตฟินประกันเด็กนะอาร์ตได้เตรียมซองนะครับผมบริษัทที่นะเพิ่งหายป่วยก็ทำได้เลยแต่มีข้อแม้นิดนึงครับผมอย่ามีการติดตามอาการเนาะขอให้หายขาดนิดนึงนะครับผมนะเพิ่งหายออกมาสัก สองสาม วันนะครับผมเนาะและดูแล้วหายขาดและไม่ต้องไปติดตามอาการมาทำประกันกับเราได้เลยนะครับผมอันที่หนึ่งนะธนชาตคุ้มครองสี่โรคฮิตนะครับผมอันที่สองคือนะครับ เอ็ม เอส ไอ จี คุ้มครองเจ็ดโรคฮิตทุกท่านก็เลือกได้เลยครับตามงบประมาณหรือตามความกังวลนะใครที่กังวลโรคเยอะหน่อยก็ เอ็ม เอส ไอ จี ใครกังวลแค่พวก RSV ไข้หวัดใหญ่นะครับผมมือเท้าปากก็ไปที่ธนชาตอย่างเดียวก็ได้เบี้ยห่างกันแค่ สามพัน กว่าบาททุกท่านนะทั้งสองที่เนี่ยมีข้อดีคือให้ทั้ง ไอ พี ดี แล้วก็ โอ พี ดี ผู้ป่วยนอกก็ใช้ได้แต่ก็จะเป็นโรคตามที่เขาระบุไว้สี่โรคฮิตกับเจ็ดโรคฮิตนะครับผมเนาะเพิ่งหายป่วยทำได้เลยนะครับผมเนาะปรึกษาอาร์ตได้เลยนะครับทักหาอาร์ตได้เลยนะครับผมเนาะอาร์ตเป็นบริการทุกท่านถึงหน้าบ้านนะครับผมแล้วก็ให้ข้อมูลชัดเจนก่อนการทำประกันนะครับผม ยินดีบริการทุกๆท่านนะครับผมเนาะมาทำประกันกับอาร์ตกันเยอะๆนะครับ